ทีมโมเมไร้เทียมทานชนะ 7 เกมรวดในลีกเกาหลีกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการวอลเลย์บอลเอเชียช่วงนี้ ฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงประสานกับความมั่นใจที่พุ่งทะลุเพดานทำให้ทุกนัดที่ทีมนี้ลงแข่งขันเต็มไปด้วยสีสันและความกดดันต่อคู่แข่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แฟนๆต่างจับตามองว่าทีมที่ถูกขนานนามว่าโมเมไร้เทียมทาน จะสามารถยืดสถิติชนะรวดไปได้ไกลแค่ไหน และจะมีทีมใดในลีกเกาหลีที่พร้อมจะหยุดความร้อนแรงนี้ลงได้ การชนะ 7 เกมรวดในลีกเกาหลีไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะลีกนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มข้นขององค์การแข่งขัน ทั้งในด้านแท็กติกการเตรียมทีมและความฟิตของนักกีฬาแต่ทีมโมเมกลับแสดงให้เห็นถึงความลงตัวในทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่ตัวเซตเกมรับหน้าหลังไปจนถึงหัวเสาและบอลเร็วทุกตำแหน่งทำงานเป็นหนึ่งเดียว เหมือนเครื่องจักรที่เดินหน้าโดยแทบไม่สะดุดเลย คู่แข่งหลายทีมพยายามวางแผนปิดเกมรุกด้านหลัก แต่เมื่อปิดตรงนี้ได้อีกด้านหนึ่งก็พร้อมระเบิดแต้มทันที ทำให้แทบไม่มีทีมไหนวางแผนรับมือได้ครบทุกมิติ นอกจากฟอร์มในสนามสิ่งที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลพูดถึงทีมนี้หนักมาก คือสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งทั้งที่ต้องเจอกับแรงกดดันตลอดเวลา เมื่อเริ่มชนะติดต่อกันความคาดหวังก็ยิ่งสูงขึ้นแต่แทนที่นักกีฬาจะตื่นสนามหรือเล่นแบบกดดันกลับยิ่งเล่นดีขึ้น เกมที่ 5 และ 6 ขององค์การชนะรวดเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน เพราะทีมต้องเจอกับคู่แข่งที่อยู่โซนหัวตาราง แต่พวกเธอกลับควบคุมเกมได้แทบตลอด 3 เซตทั้งการบล็อกการรับเสิร์ฟและการเปลี่ยนจังหวะบุกแบบรวดเร็วทำให้แฟนแฟนเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้ายังเล่นแบบนี้ต่อไปแชมป์ลีกเกาหลีอาจไม่ได้เป็นเพียงความฝัน ในขณะเดียวกันความฮือฮาไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเกาหลีเท่านั้น ฝั่งญี่ปุ่นเองก็มีเรื่องร้อนแรงให้พูดถึง เมื่อ นุศรา ซุปเปอร์สตาร์ตัวเซตขวัญใจแฟนวอลเลย์บอลไทยและเอเชีย กำลังโลดแล่นในลีกญี่ปุ่นและสร้างสีสันอย่างต่อเนื่อง การมาของเธอทำให้หลายคนจับตาดูว่าประสบการณ์และวิสัยทัศน์ในสนามของนุศราจะช่วยยกระดับทีมในลีกญี่ปุ่นได้แค่ไหน ทุกแมตช์ที่เธอลงเล่นกล้องถ่ายทอดสดมักโฟกัสที่การเซตบอลอันแม่นยำและลูกเล่นแพรวๆของเธอ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนแฟนใช้คำว่าช็อกคือผลการแข่งขันเกมสำคัญที่ทีมของนุศราต้องเจอกับคู่แข่งที่ถูกมองว่าเหนือกว่าในเรื่องของพละกำลังและอายุที่สดใหม่กว่า นักวิเคราะห์ในญี่ปุ่นหลายคนก่อนเกมมองว่า ทีมของนุศรามีโอกาสน้อยที่จะเก็บชัยชนะได้ แต่เมื่อเริ่มแข่งขันจริงภาพที่ออกมากลับตรงกันข้ามนุศราใช้ประสบการณ์และความนิ่งควบคุมจังหวะเกมทำให้เกมรุกของทีมไหลลื่นและมีจังหวะหลอกคู่แข่งตลอดทั้งแมตช์ ในช่วงเซตที่ 2 ของเกมสำคัญนั้น มีจังหวะเซตหลอก 2 จังหวะต่อเนื่องกันที่ทำให้กองเชียร์ทั้งสนามอ้าปากค้าง ลูกแรกเธอทำท่าเหมือนจะเซตออกหัวเสาแต่กลับดีดบอลสั้นให้บอลเร็วขึ้นมาเล่นแบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนลูกต่อมาเธอกลับเซตยาวไปหัวเสาตรงข้ามทำให้บล็อกของคู่แข่งปิดไม่ทัน ทั้งสองแต้มสำคัญนั้นกลายเป็นไฮไลท์ที่ถูกแชร์วนไปในโซเชียลของแฟนวอลเลย์บอลทั่วเอเชีย ด้านหนึ่งลีกเกาหลีกำลังได้ทีมโมเมไร้เทียมทาน ที่กวาดชัยเป็นว่าเล่นอีกด้านหนึ่งลีกญี่ปุ่นก็ได้โชว์ให้เห็นว่าความเก๋าเกมของผู้เล่นระดับตำนานอย่างนุศรา ยังสามารถสร้างความแตกต่างให้กับเกมระดับสูงได้อย่างชัดเจน นี่คือภาพขององค์การเปลี่ยนผ่านยุค ที่ดาวรุ่งหลายคนกำลังไต่เต้าขึ้นมา แต่ในเวลาเดียวกันตัวเก่าระดับแม่แบบก็ยังยืนหยัดและพิสูจน์ว่าประสบการณ์ในสนามมีค่ามากแค่ไหน กระแสที่ฮือฮายิ่งกว่านั้นคือการที่แฟนๆเริ่มนำผลงานของทีมในเกาหลีและทีมของนุศราในญี่ปุ่นมาเปรียบเทียบกันในเชิงสไตล์การเล่น หลายคนมองว่าลีกเกาหลีเน้นพลัง เกมเร็วและการบุกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่วนลีกญี่ปุ่นจะเน้นการเล่นแบบเป็นระบบ มีระเบียบและใช้แท็กติกละเอียดแต่อีกมุมหนึ่งหลายคนก็สนุกกับการจินตนาการว่าถ้าทีมโมเมไร้เทียมทานจากเกาหลีต้องมาเจอกับทีมของนุศราในญี่ปุ่นในรายการพิเศษสักรายการ จะออกมาเป็นอย่างไรใครจะใช้จุดแข็งของตัวเองได้ดีกว่ากัน ขณะเดียวกันอีกหนึ่งประเด็นที่กลายเป็น Talk of the Town ในวงการวอลเลย์บอลไทย คือการที่ทีมทัดดาวในลีกญี่ปุ่นสร้างผลการแข่งขันสุดช็อกด้วยการโค่นทีมจ่าฝูงที่ใครๆก็คิดว่าเหนือกว่ามากก่อนลงสนามแมตช์นี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ไม่ใช่แค่เพราะผลการแข่งขันแต่เพราะรูปเกมที่เต็มไปด้วยสปิริตและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของทีมทัดดาว ตั้งแต่เริ่มเซตแรกทีมจ่าฝูงเดินหน้าใส่เต็มที่ทั้งบอลหัวเสาและบอลเร็ว ทำแต้มทิ้งห่างจนหลายคนคิดว่าเกมอาจจบเร็ว แต่ทีมทัดดาวกลับไม่ยอมถอยเกมรับเริ่มเหนียวขึ้นมีการดักตำแหน่งหัวเสาได้แม่นยำขึ้นบล็อกก็เริ่มจับทางหัวเสาตัวเก่งของจ่าฝูงได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆไฮไลท์สำคัญอยู่ในช่วงท้ายเซต 2 ที่ทีมทัดดาวตามหลังแต่กลับฮึดสู้จนไล่ตีเสมอ และแซงชนะได้จากการบล็อกเดี่ยวสุดเฉียบของทัดดาวในแต้มสำคัญ เสียงเฮของเพื่อนร่วมทีมและแฟนๆดังสนั่นไปทั้งสนามกล้องถ่ายทอดสดจับภาพใบหน้าของทัดดาวที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและดีใจในเวลาเดียวกัน ในเซตตัดสินความกดดันตกไปอยู่ที่ทีมจ่าฝูงทันที เพราะไม่มีใครคิดมาก่อนนะว่าตนเองจะถูกไล่ตีเสมอได้ขนาดนี้ ทีมทัดดาวอาศัยโมเมนตัมที่กำลังมากดดันด้วยการเสิร์ฟหนักเข้าใส่ตัวรับบอลแรกของฝ่ายตรงข้าม ทำให้แท็กติกการบุกของจ่าฝูงเสียสมดุลไปหลายจังหวะ และทีมทัดดาวก็ใช้โอกาสนั้นเปลี่ยนเป็นแต้มสำคัญอย่างต่อเนื่อง เมื่อถึงช่วงแต้มสุดท้ายทัดดาวได้โอกาสขึ้นตบหัวเสาแบบ 1-1 กับบล็อกของคู่แข่งและเธอก็ไม่พลาดซัดบอลลงไปอย่างสุดแรงเสียงเฮของผู้ชมในสนามและข้างสนามดังสนั่นทันที ชัยชนะในเกมนี้ไม่ใช่เพียงแค่ 2 คะแนนในตารางคะแนนแต่เป็นการส่งสัญญาณให้ทั้งลีกญี่ปุ่นรู้ว่า ทีมทัดดาวไม่ใช่ทีมที่ใครจะมองข้ามได้อีกต่อไป การโค่นจ่าฝูงได้ทำให้ความมั่นใจของทีมพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว และยังช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของผู้เล่นไทยในลีกต่างประเทศให้โดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีก หลายคนเริ่มพูดถึงการที่นักวอลเลย์บอลหญิงไทยกำลังกลายเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่หลายสโมสรในเอเชียต้องการ กระแสในโซเชียลยิ่งทำให้เรื่องนี้ไปไกลกว่าแค่ขอบสนาม ในโลกออนไลน์มีการตัดคลิปจังหวะสำคัญของเกมออกมาเผยแพร่มากมาย ทั้งจังหวะเซตสวยๆของนุศราในลีกญี่ปุ่น จังหวะบล็อกเดี่ยวของทัดดาวที่หยุดหัวเสาจ่าฝูง รวมถึงจังหวะตบทำแต้มของทีมโมเมในลีกเกาหลีที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามแทบยกมือยอมแพ้ ทุกคลิปมีคอมเมนต์จำนวนมากจากแฟนวอลเลย์บอลทั้งไทย เกาหลีญี่ปุ่นและชาติอื่นๆในเอเชีย แฟนไทยเองก็ภูมิใจที่ได้เห็นนักกีฬาจากบ้านเราก้าวออกไปสร้างชื่อในต่างแดน แล้วยังสามารถเป็นตัวหลักของทีมในลีกใหญ่ได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการคุมเกมของนุศรา หรือพลังใจและพลังบุกของทัดดาว ทั้งสองคนกลายเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นและการพัฒนาตัวเองที่ต่อเนื่องมาหลายปี หลายคนมองว่านี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของนักกีฬาแต่ละคน แต่เป็นผลลัพธ์จากการพัฒนาวอลเลย์บอลไทยทั้งระบบ ในอีกมุมหนึ่งฝ่ายโค้ชและสตาฟของทีมต่างๆในเอเชียก็เริ่มมองเห็นเทรนด์ใหม่ของวอลเลย์บอลหญิง คือการผสมผสานระหว่างสไตล์การเล่นแบบเอเชียที่เน้นความคล่องตัว ความเร็วและลูกเล่นกับพละกำลังและการบุกหนักแบบยุโรป ทีมที่มีผู้เล่นไทยไปเสริมมักจะได้มิติที่แตกต่างในเกมรุกและเกมรับ โดยเฉพาะในตำแหน่งตัวเซตและหัวเสา ที่ความเข้าใจเกมและไหวพริบสามารถเปลี่ยนรูปเกมได้ในชั่วพริบตาเดียว การที่ทีมโมเมชนะรวดในลีกเกาหลีทำให้หลายคนหันกลับมาดูลีกนี้มากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้แฟนไทยอาจคุ้นลีกญี่ปุ่นมากกว่า แต่ตอนนี้คลิปไฮไลท์จากลีกเกาหลีก็ถูกแชร์เพิ่มอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจังหวะบล็อกเป็นกำแพงสูง 3 คนหรือการเคลื่อนที่เข้าบอลแบบเร็วจัดจนคู่แข่งอ่านทางไม่ทัน เมื่อกระแสสองลีกนี้มาแรงพร้อมกัน วงการวอลเลย์บอลหญิงเอเชียจึงดูคึกคักกว่าที่เคย ความฮือฮาจากผลงานของทั้ง 3 ฝ่ายทีมโมเมไร้เทียมทานในเกาหลีนุศราในลีกญี่ปุ่นและทีมทัดดาวที่โค่นจ่าฝูงยังทำให้เกิดคำถามสำคัญว่าในอนาคตถ้ามีรายการพิเศษที่รวมทีมชั้นนำจากเกาหลี ญี่ปุ่นไทยและลีกยุโรปมาพบกันบ่อยขึ้นวอลเลย์บอลหญิงจะยิ่งพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน เพราะตอนนี้แฟนๆเริ่มอยากเห็นการชนกันของสไตล์ที่หลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า วอลเลย์บอลหญิงในเอเชียไม่ได้เป็นรองใครอีกต่อไป ทั้งในแง่คุณภาพเกมการจัดการลีกและความนิยมของแฟนกีฬาการชนะ 7 เกมรวดของทีมโมเมในเกาหลีคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความต่อเนื่อง การเล่นอันชาญฉลาดของนุศราในญี่ปุ่นคือสัญลักษณ์ของประสบการณ์แอละมันสมองในสนาม ส่วนชัยชนะสุดช็อกของทีมทัดดาวที่โค่นจ่าฝูงได้ คือสัญลักษณ์ของหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้แม้จะถูกมองว่าเป็นรองตั้งแต่ก่อนเริ่มเกม ทั้งหมดนี้รวมกันกลายเป็นภาพใหญ่ที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ช่วงเวลานี้คือยุคทองของวอลเลย์บอลหญิงเอเชียอย่างแท้จริง และทุกแมตช์ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็นในลีกเกาหลีลีกญี่ปุ่นหรือรายการระดับนานาชาติ แฟนๆต่างก็เฝ้ารอดูว่านักกีฬาที่พวกเขารัก จะสร้างโมเมนต์สุดตรึงใจแบบไหนออกมาให้ได้ภูมิใจกันอีกในอนาคต